ครับก็สวัสดีนะครับผมอาจารย์ศิริ kaeowichian นะครับอาจารย์โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่กันที่โคกสำโรงนะครับก็ซึ่งเป็นกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของถนนศิลปะ นะครับที่เรามาทำกันในอำเภอโคกสำโรงนะครับก็เป็นทางกลุ่มทาง MSV นะครับหรือพี่มวยนะครับจากเชียงใหม่นะครับก็ได้มีการนะครับจัดเป็นเหมือนโปรเจกต์นะครับในการเชิญเพื่อนๆนะครับแล้วก็ศิลปินต่างชาตินะครับในการที่มาสร้างสรรค์ให้กับเมืองโคกสำโรงเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเป็นแหล่งเช็คอินนะครับในการถ่ายรูปต่างๆนะครับก็เราก็พยายามผลักดันสิ่งดีๆให้สังคมนะครับอย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็จะสร้าง ให้กับชุมชนเนี่ยได้มีรายได้ครับอาจจะเป็นไม่ได้ทางใดก็ทางหนึ่งครับในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยให้คนมาเที่ยวในพื้นที่แล้วก็มาชมงานศิลปะด้วยนะครับแล้วเพราะว่ามันอย่างโคกสำโรงเนี่ยมันมีสิ่งสำคัญก็หลากหลายครับมีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นวัดต่างๆนะครับแล้วก็มีร้านค้าร้านอาหารนะครับหรือว่าร้านขึ้นชื่อของเมืองโคกสำโรงรวมถึงพวกคาเฟ่ต่างๆแต่เนี้ยเราก็เป็นการสร้าง จุดถ่ายรูปเพิ่มขึ้นมาด้วยครับอย่างน้อยคุณมาเนี่ยคุณก็ไม่ได้มาแค่ทานข้าวอย่างเดียวนะครับอย่างน้อยคุณก็มา มีส่วนร่วมครับในการที่จะมาชมงานศิลปะหรือว่าได้เห็นมุมมองใหม่ๆของเมืองโคกสำโรงเพิ่มก็คือมันเป็นการสร้างสิ่งใหม่ในบริบทเดิมครับผม
อยากให้พี่เสพาชมผลงานของศิลปิน นะครับ แล้วก็ อยากรู้ถึงแนวคิดของศิลปินท่านต่างๆ
ได้ครับเดี๋ยวเป็นล่ามให้หน่อยเวลา ถาม
ผมก็ไม่ค่อยชัวร์นะอาจารย์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แล้วเขา ก็เดี๋ยวต่อไปเนาะจะพาไป พบกับศิลปินครับแต่ละคนแล้วก็เดี๋ยวให้เขา บอกถึงแนวความคิดครับในการสร้างงานไม่ว่าจะเป็นแล้วแต่รูปแบบของเขานะครับในการแสดงตัวตนนะครับเดี๋ยวไปท่านแรกครับโอเคครับผม อันนี้ชื่อ พี่อะไรนะครับ
แคสปา
พี่แคสป้า อันนี้ชื่อพี่
This is refreshing, you know?
โอเค
Sick.
นะครับเดี๋ยวแคสป้า
แคสปา can you take a time for
Interview
Ah,
interview, right?
short interview นะ
my Thai no good. <laughs>
Yeah, English.
In English.
นี่ translate
<laughs> แบบว่าอยากให้เขาพูดเกี่ยวกับว่าเอ้ยที่เขาทำเนี่ยเป็นรูปแบบอะไรเงี้ยครับงานอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ถ้า inspire รูปแบบไม่ค่อยมีครับ เพราะเป็นกราฟฟิตี้
ใช่
ใช่ครับ
ให้เขาพูดถึงเกี่ยวกับงานที่เขาทำกันนะครับเลยกราฟฟิตี้ของเขาเนี่ย มันมีความโดดเด่นไงครับนี้ก็ได้
ตัวเองเลย Just talk about your piece. It's easy, simple.
Yeah. <laughs> Yeah, so I paint letters,
Just what you think.
and then invited here by Mui, and just switching it up to fit in. So I kind of use fonts and a bit of traditional graph, new color palette. But yeah, all letters, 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 letters.
ครับอันนี้มาจากประเทศไหนนะครับ
Cool.
อังกฤษครับ
อันนี้มาจากอังกฤษนะครับคนนี้นะครับมาจากอังกฤษนะครับก็เป็นรูปแบบของงานของชื่อพี่แคสป้า
แคสปา
ครับผม
มาร่วมสนุกการใช้
มาร่วมสนุกกัน
pattern การใช้ตัวหนังสือนะครับ เขาก็ถือว่ามันมา
อ๋อ
challenge เพราะปกติเขาก็ไม่ได้ใช้สีแบบนี้
อืม
แต่เราก็มาแบบมาได้ทำอะไรใหม่ๆแต่รูปแบบเขาเป็นตัวหนังสืออยู่แล้วครับเป็นกราฟฟิตี้
ครับครับ อืม